วันนี้ก็มาประกันตัวค่ะแล้วก็มารับทราบข้อกล่าวหาค่ะ
ค่ะ อืม บรรยากาศข้างในเป็นไงคะว่าเราเครียดหรืออะไร
จริงๆไม่เครียดแล้วก็ไม่กดดันเลยนะคะที่กดดันจริงๆคือก่อนมามากกว่าเพราะว่าก่อนมาเราเจอข่าวเยอะไม่ว่าจะเป็นข่าวว่าทำไมไม่มางานเพื่อน
ค่ะ
หรือว่าข่าวหนีออกนอกประเทศบ้างหรือว่าข่าวออกบอกว่าจะไม่กลับแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เมื่อเช้าพอลงเครื่องมาก็ตกใจเพราะว่าตอนนั้นก็บอกกับเจ้าหน้าที่ว่าอย่าเพิ่งถ่ายนะคะเพราะว่าคือตอนนั้นเราทราบว่ามันมีกฎหมายที่ดูแลในเรื่องของการสิทธิส่วนบุคคลที่ว่าถ้ายังไม่สะดวกให้ถ่ายอะไรเงี้ยค่ะก็บอกเจ้าหน้าที่ว่าทางตม.บอกว่าอย่าเพิ่งถ่าย
เออ ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ไม่คิดว่าตม.จะถ่ายแล้วก็มาส่งให้พี่ๆสื่อแต่หนูไม่ได้โกรธนะคะหนูก็โอเคแต่เพียงแค่ว่า ถ้าสมมติว่าเป็นคนธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นถูกกล่าวหาแล้ววันหนึ่งเขาถูกบอกว่าเขาไม่ได้ผิด
ค่ะ
มันก็จะกลายเป็นตราบาปเขาไปตลอดชีวิตแต่อย่างแอนนาเนี่ยแอนนาอยู่ในสื่อแอนนาพูดได้ตลอดสมมติว่าวันหนึ่งศาลบอกว่าไม่ผิดแอนนาก็มาพูดได้
ค่ะ
ค่ะประมาณนี้
คือเมื่อเช้าแค่ไม่โอเคกับการที่ถูกค่ะ
ข้อหานี้ปฏิเสธหรือรับครับ
ในข้อหาที่ถูกกล่าวหาใช่ไหมคะปฏิเสธค่ะ
ปฏิเสธกี่ข้อหาเราก็แจ้งกี่ข้อกล่าวหา
ทั้งหมดมีสาม
ค่ะ
สามข้อหา
ข้อหาครับหนึ่งก็คือ
แล้วใช้เงินประกันตัวเท่าไหร่
75,000ครับ
75,000
สามข้อหามีฉ้อโกงประชาชน ร่วมกันเป็นเจ้ามือพนันสลากกินรวบแล้วก็นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ครับผม
จริงค่ะ
เรื่องลอตเตอรี่เนี่ยแอนนาหยุดมาตั้งแต่ตอนที่เกิดเรื่องโม
ใช่
อันนี้พูดตรงๆนะฮะพุดเดิ้ลจะรู้พุดเดิ้ลจะเป็นคนที่เคลียร์เรื่องงานได้ทุกอย่าง
ใช่เพราะว่ากับตังที่มีข่าวที่บอกว่าแอนนามีการแบบว่า ไปต่างประเทศโดยที่ไม่มีการบอกกล่าวจากช่องคือจริงๆแล้วว่าเรามีการบอกกล่าวจากทางช่องเพราะว่าพุดเดิ้ลเนี่ยดูแลพี่แอนนาเนี่ยทำคิวงานทุกๆอย่างดูแลเรื่องส่วนตัวด้วยดูแลเรื่องงานดูแลเรื่องอะไรเป็นผู้จัดการของพี่แอนนาเนี่ยแหละ
คิวงาน
เรามีการคุยกับทางช่อง 8ก็คืออนุมัติว่าโอเคเมื่อพี่แอนนาอยากจะพักผ่อนหรืออยากจะไป เที่ยวที่ต่างประเทศทางช่องก็อนุญาตมีการอนุญาตกันประมาณ1เดือนค่ะเพราะว่าพี่แอนนาเนี่ยต้องทำรายการสดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์คือเราจะมาอยู่ดีๆเราจะมาบินปุ๊บปั๊บอย่างเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้
ใช่ค่ะ อยู่ดีๆจะมาบินไม่ได้ต้อง
ต้อง
ใช่
ลาล่วงหน้า
ลางานล่วงหน้าอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ซึ่งหลายคนบอกว่าเนี่ยรู้ตัวว่าจะโดนจับก็เลยบินหนีตอนแรกมันมีข่าวถูกไหมฮะที่เกี่ยวกับเรื่องเงินเรื่องทองรวยผิดปกติ
อา
ตอนเป็นหนี้รายวัน20%ไปไหนกันหมด ตอนส่งรายวันเนี่ยกู้เงินมาส่งรายวันส่งแชร์หายไปกันหมดแต่พอแอนนามีเงินแค่2 ล้าน 2 ล้านเนี่ยรวยผิดปกติกระเป๋าแบรนด์เนมแอนนากล้าพูดเลยนะแอนนานับได้เลยนะในกระเป๋าในบ้านมีกี่ใบ คือถ้าเทียบกับคนอื่นๆเนี่ยแอนนายังมีน้อยด้วยซ้ำแต่กลายเป็นว่าเรารวยผิดปกติ
เออ
แล้วก็ไปโยงกับว่าขายลอตเตอรี่ทิพย์จะไม่รวยได้ยังไง
เออ
แอนนากล้ายืนยันเลยค่ะว่าเอาระบบวีลิสเนี่ยมาแกะมากางก่อนเลยว่าขายของเนี่ยเช้าเย็นขายจนคนด่าว่าทำไมไม่เคลียร์คดีก่อนทำไมไม่เคลียร์ให้คดีจบแล้วค่อยออกมาขายของไม่ได้ยังต้องขายของอยู่
เหมือนประมาณว่าอยากย้ายประเทศอะไรประมาณ
อ๋อเตรียมค่ะไม่ได้อยากย้ายเตรียมค่ะเตรียมย้ายค่ะ
ใจยังไง
คือแอนนาเลิกกับสามีมานานแล้วแต่ว่าแอนนาไม่ได้ออกมาพูดกับสื่อแอนนาเคยบอกครั้งสุดท้ายอะปี2 ปีก่อนว่าแอนนาเลิก แต่ตอนนั้นคนก็คิดว่าพูดเล่นแต่จริงๆแล้วเราไม่มีเพศสัมพันธ์กันมานานมาก แล้วก็เราก็ใช้ชีวิตกันแบบเป็นเพื่อนกันมานานแล้วแล้วเราก็พูดตรงๆเราอยากมีสามีชาวต่างชาติวันนี้เราโชคดีด้วยซ้ำที่เรามาสน.เพราะว่าเราก็เพิ่งทราบว่าเรามีอีกข้อกล่าวหาค่ะ ก็คือโดนดารา
ดาราเป็นไม่พูดดีกว่า
ไม่พูดแล้วกันเราก็โดนดาราท่านหนึ่งฟ้องมาก่อนหน้านี้แต่เราไม่รู้เราก็ไม่เคยรู้มาก่อนสรุปเราก็เพิ่งมารู้วันนี้ว่าเรามีหมายอีกหมายหนึ่ง
ค่ะ มีหมายถึงอัน
หมายหนึ่งหมาย
เป็นหมายที่เป็นวิพากษ์วิจารณ์ในอันหมิ่นประมาทค่ะในการอ่านข่าวบันเทิงค่ะ
หมิ่นประมาทค่ะ ในการอ่านข่าวประมาณนี้ค่ะก็เป็นเรื่องของพระเอกกับนางเอกประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
อันนี้ก็ต้องไปทำต่อเดี๋ยวต้องไปขอโทษเขาต่อ